สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีแล้วอยู่ในอารมณ์ของคนนั้นมันจะไปไม่ได้ ทีนี้คำว่าความเป็นพุทธะหรือภัสสรจิตพัดภัสสรหรือจิตเลื่อมคลายหรือจิตความเป็นพุทธะเนี่ยมันมีอยู่ในจิตของทุกๆคนอันนี้เป็นยืนยันได้พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสอย่างนี้ความเป็นพุทธะความตรัสรู้นี่มันมีอยู่ในจิตของทุกๆคน มันมันมีอยู่ในจิตของทุกๆคน ทีนี้ ถ้ามันอยู่ในจิตดวงเดียวก็ทำไมไม่เข้าไปสัมผัสจิตนั้นเลยอยู่กับจิตนั้นเลย เพราะมันมีสิ่งที่มาบดบังมันอยู่ความโกรธความเกลียดหรือความกระแสความคิดมาบดบังของมันอยู่มันจึงไปหาจิตนั้นไม่ได้ไม่ไม่ไม่เจอมันมันจึง ที่อาตมาบอกว่าการตรัสรู้คือความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตจิตหนึ่งนั้นก็คือคือจิตนั้นที่ไม่มีการปรุงแต่ง ทีนี้ การปรุงแต่งหรืออัตตาเนี่ยอัตตาการบรรลุธรรมนี้ข้อแรกก็คือทำลายตัวอัตตาคือความยึดมั่นก่อนนะ มันมีสัจจะอยู่อย่างหนึ่ง อัตตาคือความยึดติดว่าตัวกูของกูเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่ทุกขณะนะ มันจะมีอยู่ ในช่วงที่เราเกิดความคิดเท่านั้น คำว่าความคิดคือการปรุงแต่งนะ ถ้าตราบใดที่เรายังคิดอยู่ก็แสดงว่าจิตของเรายังอยู่ในโลกของความเป็นปรุงแต่งอยู่ เมื่อไรไม่คิดนั่นแหละคือว่างจากอัตตานะฮะ อันนี้ไม่ใช่อาตมาพูดเองนะหลวงพ่อพุทธทาสเสาร์ที่แล้วนี่ก็ยกตัวอย่างอยู่แต่ว่าจำกรไม่ได้แต่ว่าคราวนี้น่าน่าจะจำได้อยู่ อันความจริงตัวกูไม่ได้มี แต่ถ้าเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้คือถ้าเผลอนี่ก็คือ คือหมดสติมันไม่มีสตินั้น แต่ ถ้าเผลอ มันเป็นผีโผล่มาได้ เมื่อหายเผลอ ตัวกูก็หายไป หมดตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี คือถ้าเราไม่เผลอเนี่ย มันมันจะหายไปนะ ถ้า ถ้าหายจับ คำกรจากหลวงพ่อพุทธทาส เมื่อหายเผลอ ตัวกูก็หายไปเนี่ย อันที่จริงตัวกูไม่ได้มี แต่ถ้าเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้นี่แสดงว่ามันคำว่าตัวตนที่เรายึดว่าตัวกูของกูของฉันฉันโกรธฉันคิดฉันหิวฉันอะไรอย่างนี้นะมันจะมีได้เฉพาะเวลาเราปรุงแต่งเป็นความคิดเท่านั้นหยุดการปรุงแต่งวินาทีใด มันก็หายไปในวินาในวิในวินาในวินาทีนั้น นี่คือถ้าเช่นนั้น จิตที่เป็นพุทธะ เราก็เคยสัมผัสอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเวลาใดที่เราไม่คิดอยู่เวลาเราไม่ปรุงแต่งอยู่ เราก็สัมผัสนั้นเพราะฉะนั้น การเข้าถึงจิตชนิดนั้น ก็คือ เมื่อไป เมื่อจิตอยู่โยมอยู่เป็นว่างๆแล้วก็พยายามขยายเวลาการอยู่กับจิตชนิดนั้นให้นานๆในที่สุดมันจะถึง ถึงภาวะหนึ่งคือมันจะอยู่กับมันตลอดไปเลยคนที่บรรลุในวิธีนี้มีมีเยอะทีนี้ การจะเข้าไปหาจิตชนิดนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นแต่เพียงยุติการปรุงแต่งก็ คำว่าการปรุงแต่งคืออะไรคือก็คือการหยุดคิดนั่นแหละ อันนี้แหละมันไอ้คนทุกคนนี่มันจะมันจะหยุดคิดได้หรือ หยุดไม่ได้ฮะแต่ว่า เมื่อเข้าไปถึงมันแล้วค่อยค่อยค่อยคิดเมื่อ จะจะจะพูดยังไงดี พูดว่าเอาสมมติว่าคนคนหนึ่ง ที่เข้าไปถึงมันแล้ว ท่านจะคิดได้อยู่แล้วก็ท่านก็คิดยังคิดอยู่เสมอเช่นอย่างถ้าถามว่าพระอรหันต์คิดไหมคิด แต่ท่านจะอยู่เหนือความคิดมันไม่มีตัวกูที่จะไปคิดท่านอยู่เหนืออิสระของความคิด ในธรรมบทในบาลีนี่มีเยอะพระพุทธเจ้าก็ทรงคิด เช่น พระพุทธองค์ทรง มีความคิดยังไงกับพระเทวทัตซึ่งเป็นตัวศัตรูตัวฉกาจของพระองค์กับพระราหุลซึ่งเป็นเป็นพระโอรส ของพระองค์อย่างนี้พระองค์ก็บอกว่าเราตถาคตมีความรู้สึกต่อทุกๆคนเป็นจิตหนึ่งจิตเดียว คือมีพระเมตตาที่เยือกเย็นคือมีพระเมตตาอยู่ นั่นก็แสดงว่า ท่านคิดได้แต่ว่าท่านอยู่เหนือความคิดท่านโกรธได้แต่ว่าท่านอยู่เหนือความโกรธ ท่านก็ปรุงแต่งได้แต่ว่าท่านอยู่เหนือความปรุงแต่ง คือโดยธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังสดสดอยู่ยังมีขันธ์ห้าอยู่เนี่ยมันจะอดมันมันจะห้ามการคิดไม่ได้หรอกมันจะห้ามความรู้สึกไม่ได้หรอกเช่นเอามีดแทงอย่างนี้คนที่หมดตรัสรู้แล้วมันก็ต้องเจ็บอยู่ดี แต่ว่าท่านจะอยู่เหนือเวทนาท่านจะอยู่เหนือเวทนาดังที่อาตมาเคยเคยพูดมาอยู่อยู่หลายครั้งที่เรียกว่าพระ เกจิดังๆระดับระดับดังๆเนี่ยเวลาผ่าตัดนี่ท่านไม่ขอใช้ยาสลบ ท่านไม่ใช้ข้อยามึนชาอย่าง อย่างที่ที่ที่อาตมาเคยอ่านตรงๆก็คือหลวง ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตวัดเทพศิรินทร์เนี่ยท่านเป็นมะเร็งที่ที่ผิวหนังที่ลำคอนั้นเป็นนั่นนะ เวลาจะทำแผลเวลาจะผ่าตัดเนี่ย ท่านขอไม่ใช้ยามึนยาชายาอะไรต่างๆเทคนิคทางการแพทย์เนี่ยท่านไม่ขอใช้แต่ท่านขอเวลาสักหนึ่งนาทีแล้วก็บอกให้หมอทำทำได้อย่างนี้ ท่านก็อยู่เหนือเวทนาจริงๆถามว่าท่านเจ็บไหม เจ็บแน่นอนเพราะคนยังมันยังสดสดอยู่ แต่ท่านเอาความรู้สึกชนิดนั้นท่านจะไปวางจิตแบบไหนเราก็ไม่รู้เลยนะแต่ว่าท่านก็ทำได้โดยชนิดที่ท่านไม่ ร้องครวญครางไม่แสดงอาการเจ็บปวดเลยบางคนผ่าตัดด้วยซ้ำไปนะผ่าตัดด้วยซ้ำไป ก็ อันนี้มัน คือเมื่อไปถึงจิตนั้น ผู้ที่ไปถึงแล้วท่านบอกว่ามันไม่มีคำที่จะอธิบายว่ามันเป็นอย่างไรไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการปรุงแต่งไม่โกรธไม่ชอบไม่ชังไม่อะไรเวลาจะปรุงแต่งท่านก็ปรุงไปเวลาทีนี้ ขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ที่ เป็นคนต่างประเทศนะชื่อสเตฟานโบเดียนโยมอาจจะเคยได้ยินชื่อเป็นเจ้าของโรงเรียน อสอนการตื่นรู้เนี่ย คนคนนี้น่ะสเตฟานโบเดียนเนี่ย เขาก็อยู่อเมริกานะจะจะเป็นคนชาติไหนก็ไม่รู้โยมฟังชื่อน่าน่าจะออกอยู่นะสเตฟาน โบเดียนเนี่ย เขาเคยบวชเป็นพระในนิกายเซนอยู่สิบปี ในสิบปีนี้ นั่งสมาธิโดยการนั่งจ้องกำแพงอยู่ วันละหลายชั่วโมงวันละหลายครั้งครั้งละหลายนาทีครั้งละหลายชั่วโมง ท่านก็สรุปว่าวิธีการนี้ มันทำให้ตัวของข้าพเจ้าคือตัวคุณคุณสเตฟานเนี่ย เป็นนักปฏิบัติตัวฉกาจ คือนั่งอยู่ได้ทน แต่ห่างไกลจากความตื่นรู้ แสดงว่าความตื่นรู้นี่มันเข้าถึงด้วยจิตเท่านั้น ไม่ใช่ถึงด้วยวิธีกรรมต่างๆไม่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 ใช่ถึงด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งแม้แต่วิธีการที่เราทำอยู่นี้ แต่มันก็ต้องผ่านวิการวิธีการนี้นี่อยู่ดีเดี๋ยวอาตมาจะค่อยๆบรรยายไปมันก็แล้วถ้ามันไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีการนี้แล้วเรามาทำทำไมมันมันมีมันมีความจำเป็นที่ต้องผ่านวิชาการนี้อยู่ แม้แต่คุณสเตฟานโบเดียนนี้ก็ตามเขาก็ปฏิเสธว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวิธีกรรมลัทธิไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาวะไม่ได้เกี่ยวกับอายุไม่ได้เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ข้าพเจ้าปฏิบัตินะแต่ถ้าเขาไม่ปฏิบัติอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ไปถึงถึงเป้าหมายของเขา คือเขาก็บอกว่าเมื่อเขาตื่นรู้นั้น แรกๆเขาจะตื่นรู้ ตื่นรู้นี่คือเข้าไปถึงจิตจิตหนึ่งนั่นแหละฮะเข้าไปถึงจิตหนึ่งนั่นนะเมื่อเขาตื่นรู้แล้วก็จะเป็นอยู่ได้วันละสองครั้งสามครั้งเสร็จแล้วมันก็ไปเป็นคนโกรธเกรี้ยวเป็นคนอารมณ์มากเหมือนเดิมเป็นคนเดิมๆที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของจิตนะท่านมาเคยพูดอยู่ว่าฝั่งฝั่งวิสังขารกับฝั่งสังขารเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาไปเป็น ไปเป็นแบบนั้นอยู่ จวบมาวันหนึ่งเขาตื่นรู้อย่างถาวร การตื่นรู้คืออะไรเขาอธิบายไปบอกบอกว่าคือการตระหนักรู้ถึงจิตจิตหนึ่ง ซึ่งไม่มีความแปลกแยก ไม่มีการปรุงแต่ง เป็นขั้วเดียวมันไม่มีขั้วนะฮะตามธรรมดาคนเรามันจะมีขั้วบวกขั้วลบคือกุศลอกุศลดีไม่ดีชั่วอันนี้เขาเรียกว่าทวิภาวะ จิตชนิดนี้เป็นภาวะเดียวไม่มีทวิภาวะทวิภาวะนี่คือสองลักษณะ ดีชั่ว โศกเศร้า อาดูลกับอาดูลสูญเสียกับได้มาอะไรอย่างนี้มันเป็นอารมณ์สองขั้วนิยมโยมคงขยายความได้ถูก จิตชนิดนี้ไม่มีสองขั้วไม่มีทวิลักษณ์ทวิลักษณะ คือไม่มีจิตของ แล้วถ้าถามโยมว่าโยมเคยสัมผัสกับจิตชนิดนี้ไหม สัมผัสได้ฮะเราสัมผัสได้ ทุกคนนี้สัมผัสได้มันมีอยู่ทุกๆคนสัมผัสได้แต่สัมผัสได้โดยที่เราตั้งใจไหมไม่ได้ตั้งใจ อยู่อยู่เช่นอย่างเวลาเราอยู่ดีๆเนี่ยส่วนมากจะอยู่ใน ขณะที่เราหยุดพัก แล้วก็จิตมันจะลงตัวสอดคล้องลงตัวแล้วจิตจะอยู่ในลักษณะนั้นเสร็จแล้วมันก็ออกมาสู่นั้นแต่เราอาจจะไม่สังเกตว่าเราเคยเข้าไปสู่ระดับนั้นจริงๆอย่างคุณสเตฟานนี่แกบอกว่าตระหนักรู้แล้วข้าพเจ้าก็ไม่ได้กลับไปหามันเลยแล้วเขาเป็นเจ้าของและผู้จัดการโรงเรียนสอนการตื่นรู้แล้วเป็นคนเขียนหนังสือที่ขายดีที่สุดในในอเมริกาและถูกแปลออกเป็นสี่สิบกว่าภาษาอะไรนะ Meditation for Dummy เนี่ยการฝึกสมาธิโดย สำหรับผู้เริ่มต้นอะไรเนี่ย เนี่ยเขาก็เขียนมันมันเขาเขามีชื่อเสียงอยู่นะเขา แล้ว ทีนี้เขา เขาก็เปิดโรงเรียนสอนการตื่นรู้แบบนี้นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมาฝึกอย่างนี้เพราะ ถ้าคุณจงใจเข้าไปหาจิตชนิดนั้นอัตตาคุณเริ่มมีแล้ว คือคำคือจงใจคิดเมื่อไหร่อัตตามันขึ้นมาทันทีโยมโยมเข้าใจไหมฮะ สมมุติว่าคิดจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามมันก็คิดดีมันก็ติดดีอยู่นั่นแหละตัวตนมันขึ้นมาทันที เอาตัวตัวตนนี้มันจะหายไปเมื่อไหร่เมื่อไม่คิด เวลาใดไม่คิดคิดคือการปรุงแต่งใช่ไหมฮะ เวลาใดไม่คิดหรือไม่ปรุงแต่งนั้นเวลานั้นจะว่างจากอัตตาอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าอันความจริงตัวกูไม่ได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอตัวกูก็หายไป หมดตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี แสดงว่าตัวกูนี่มันจะมีเป็นเวลามันจะมีเป็นเวลาเฉพาะเวลาเราปรุงแต่งเท่านั้นจะปรุงดีปรุงชั่วปรุงอะไรก็แล้วแต่ปรุงวิเศษวิโสขนาดไหนหรือจะปรุงต่ำต้อยขนาดไหนก็ตามตัวกูมันขึ้นมาทันที มีมาทันทีนะฮะ โยมลองลองหาโอกาสไปนั่งอยู่คนเดียว นั่งดูว่าขณะนี้เราคิดอะไร คือ เออเอาบอกบอกก่อนว่าตัวกูนี่มันเป็นศัตรูกับตัวรู้ เพราะหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าถ้าเผลอทุกทีนี่มันตัวกูมันโผล่โผล่โผล่มา อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าพอเผลอนั่นตัวกูโผล่โผล่ขึ้นแม้มันเป็นผีโผล่ขึ้นมาได้ พอหายเผลอ ตัวกูก็หายไปนี่แสดงว่าตัวกูกับตัวรู้มันจะอยู่ในจิตขณะเดียวกันไม่ได้นิยมแยกค้อยให้ออกนะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคำว่าของฉันของกูของฉันของของตัวกูของกูเนี่ย มันจะมีเฉพาะในเวลาที่เราเผลอเราคิดเท่านั้น เวลาใดเราไม่คิดมันจะไม่มี แล้วเพราะฉะนั้นนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายจึงบอกว่าจิตรู้กับจิต เอาเอางี้ นักปราชญ์บัณฑิตรวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยจึงบอกว่า จิตที่เป็นสังขารกับจิตที่เป็นวิสังขารนั้นมันอยู่ในตัวคนคนเดียวในตัวของคนคนเดียวเดือนมืดกับเดือนแจ้งมันก็อยู่ที่ ที่ที่ที่ในพระจันทร์ดวงเดียวนั่นแหละเกิดจากพระจันทร์ดวงเดียวแต่ที่จริงมันไม่ใช่ดวงเดียวนะมันเป็นตัวประกอบอื่นพระอาทิตย์ด้วยลำพังพระจันทร์มันไม่มีแสงในตัวมัน อันนี้ ให้โยมเข้าใจว่า เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะ การบรรลุธรรมขั้นต้น คือการละละสักกายทิฏฐิ คือละความเห็นหรือละความคิดที่ว่ามีตัวตน สักกายทิฏฐิเนี่ยมันมันมันแปลบาลีไม่ต้องไปแยกศัพท์แยกสังทำบาลีหรอกนะ สักกายทิฏฐิมันแปลว่าความคิด ว่ามีตัวตนหรือตัวกูเนี่ย ต้องต้องต้องทำลายอันนี้มันจึงจะผ่านผ่านขั้นแรกของเป็นพระอริยบุคคลหรือข้ามโคตรไปสู่บุคคลนั้นหรือคุณสมบัติของพระโสดาบันนั้นน่ะ ละสักกายทิฏฐิคือละความคิดว่ามีตัวตนมีตัวกูเนี่ย ทีนี้ จะละได้อย่างไงก็อย่างที่บอกแล้วว่าตัวตนนี่มันเป็นศัตรูกับตัวรู้ เพราะฉะนั้น ต้องฝึกให้มีความรู้ตัวอยู่ทุกเวลานาที เพราะฉะนั้นการมาฝึกแบบนี้แบบที่เราฝึกกันอยู่แบบคุณสเตฟานบอกว่ามันอย่างเป้าหมายของมันก็คือเป็นนักปราชญ์ทาง เป็นนักปฏิบัติตัวยง เป็นได้แค่นักปฏิบัติตัวยงและเป็นผู้มีชำนาญการในด้านการปฏิบัติ แต่ตัวเองจะไม่ได้สัมผัสกับรสชาติของ ความเป็นหนึ่งเดียวหรือจิต สว่างนั้นหรือหรืออะไรนะเขาเรียกว่า ตื่นขึ้นมาสู่ความสว่างนั้น มันเหมือน คนดูแลฟาร์มโค จะไม่มีสิทธิ์ กินโครสโครสน้ำน้ำนมโคนั่นอันนี้พระพุทธเจ้าพูดเองแต่ว่าเอง คนที่ดูแลฟาร์มโคเนี่ยเขาจะชำนาญการเลี้ยงโคมากเขาจะเลี้ยงอย่างไรสักมันจังท้องกี่เดือนมันจะคลอดออกมากี่เดือนมันกินนมกี่เดือนแต่ไม่มีสิทธิ์บริโภคปัญจโครสคือรสของนมโคนั้น คนที่บรรคนที่จะได้กินคือคนที่เป็นเจ้าของ ฟาร์มโคนั่นอันนี้ท่านท่านเปรียบเทียบจริงๆนะ ท่านท่านเปรียบเทียบจริงๆเพราะฉะนั้น คนที่ไปฝึกแบบไปเพ่ง ไปเพ่งกำแพงอยู่นั่นน่ะ มันเหมือนกับเจ้าของฟาร์มโค มันไม่ได้มีสิทธิ์การตื่นรู้นั้นเออบอกไปก่อนนะอาตมาลืมบอกไปว่าเขาสึกออกจาก จากพระแบบเซนเนี่ย ไปนับถือแบบวัชรยานแบบทิเบต ซึ่งสอนจากภายในให้ดูภายในจิตใจของเราดูภายในกายในจิตของเราซึ่งมันก็เป็น สติปัฏฐานสี่นั่นแหละ ไปดูจิตของเราเนี่ยดูดูจนแยกออกว่าจิตมันคืออะไรขณะนี้จิตของเราเป็นยังไงจิตของเราอยู่กับอะไรจิตของเราอยู่กับอะไรมันจะมีบางช่วงที่จิตของเราไม่ได้อยู่กับอะไรเลยนั่นแหละคือจิตที่ว่างจากอัตตา ถ้าเช่นนั้น การมาฝึกแบบนี้เราจะมาฝึกไปทำไมคุณสเตฟานก็ตามเหมือนกันนะถ้าถ้าเช่นนั้นแต่ที่จริงเขาเขาลืมต้นเขาของเขาว่าที่เขาไปสู่จุดนั้นได้ก็เพราะการฝึกอย่างนี้ เราต้องเล่าพุทธประวัติบางช่วงเพื่อที่จะอธิบายความข้อนี้ว่าถ้าเช่นนั้นเราจะมาฝึกเช่นไร พระพุทธเจ้าหลังออกบวชแล้วไปฝึกวิธีที่เราฝึกอยู่นี้กับอาจารย์สองท่าน ชื่อ อาลาลดาบทกาลามโคตนี่คนหนึ่งนะชื่อยาวอาลาลดาบทกาลามโคต และอุทกดาบทรามบุตรนี่ชื่อคนที่สอง สองคนนี้เป็นนัก ฝึกสอนเป็นนักสอนสมาธิชั้นยอดปรมาจารย์สูงสุดในขณะนั้นเท่าหรืออย่างน้อยก็เท่าที่จะหาได้ในขณะนั้นหรือเท่าที่ศักยภาพของเจ้าชายคนหนึ่งซึ่งเป็นตระกูลกษัตริย์ จะเข้าไปน้อมตัวเป็นลูกศิษย์ได้ก็แสดงว่าเป็น นักสอนสมาธิตัวยง ไปเรียนก็ไปเรียนอย่างที่เราเรียนกันอยู่นี้ เรียนดูตั้งสมาธิฌานที่หนึ่งฌานที่สอง สองดาบทนี้ถึงฌานที่แปด คนแรกนี้ถึงถึงฌานที่เจ็ดคนที่สองนี่ถึงฌานที่แปด ฌานที่หนึ่งก็ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเนี่ยเราคงไม่ต้องทบทวนนะว่าฌานที่หนึ่งมันมีองค์อะไรอะไรอะไรบ้างเนี่ย พระองค์จึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า เป็นแนวทางที่ถูกต้อง แต่มันยังไม่ถึงที่สุดก็เหมือนกับคุณสเตฟานที่บอกว่ามันยังไม่ถึงตัวรู้ ท่านจึงออกจากดาบสทั้งสองนั้นเข้าไปฝึกความเพียรอยู่ที่ที่เราต่อจากนั้นเราเราก็รู้อยู่ ว่าท่านไปฝึก ดูตั้งสมาธิอยู่กดพระทนด้วยพระทนกดพระชิวหาด้วยพระตารุอะไรเนี่ยนะ ทำบำเพ็ญเพียรอยู่ไม่บริโภคไม่ฉันข้าวน้ำอยู่ตั้งตั้งหกปี แล้วทีนี้ มาวันหนึ่งท่านได้หญ้าคาจากโสธิยพราหมณ์สามกำเอามา เวียนเป็นขนดเป็นอาสนะก็นั่ง ใต้ต้นโพ แล้วก็ เข้าถึงจิตที่ว่านี้ก็พระองค์จึงปฏิญญาณตนว่าเป็นพระพุทธเจ้ารู้ด้วยตนเอง ทำไมรู้ด้วยตนเองครูทั้งสองไม่มีความหมายเลยหรือที่ท่านไปอยู่มานะ คือมันคนละชั้นกัน มันเป็นแนวทางที่จะต้องฝึกมาเช่นนี้ให้ ให้ให้จิตมันถึงการอิ่มตัวจิตมันได้การเรียนรู้ทุกขั้นตอนทุกประสบการณ์มันคือการเรียนรู้ การเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ทั้งสองนั้นไม่ใช่มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์ต่อพระพุทธองค์เป็นอย่างมากที่จะต้องฝึกจิตตามฌานทั้งทั้งแปดฌานนั้น นี้ บรรลุบนกองยาคากรรมยาคานั้น ต่อมาเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบปีถึงสามร้อยปีพระเจ้าอโศกมหาราชได้เจียระไนหิน ไปตั้งไว้ตรงที่ที่ที่เดิมที่พระพุทธเจ้านั่งนั้นเป็นเป็นหินสลักเป็นนั้นเรียกว่าแท่นวัชระอาจ ซึ่งเป็นที่มาของวัชรยานนะวัชรยานแบบที่เบต แทนหญ้าคา แต่นักสอนธรรมะท่านบอกว่าแท่นวัชอาจวัชระอาจนี่คือแท่น ของสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมพระองค์ใช้อันนั้นเป็นฐาน ที่จริงพระองค์ไม่ได้นั่งบนแผ่นหินที่ที่ไปทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่นะที่ต้นโพเนี่ยอาตมาก็ไปกราบอยู่ในในตอน ช่วงอยู่พักอยู่ใกล้ๆนาลันทาใกล้ๆพุทธคยาน มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พระองค์นั่งตรงนั้นแต่ว่าตรงนั้นน่ะคือเป็นปริศนาธรรมเป็นรหัสธรรมว่า คนที่จะเดินทางแบบพระพุทธเจ้าต้องเดินด้วยสติปัฏฐานเท่านั้น และสติปัฏฐานก็เริ่มด้วยจากที่เราเริ่มนี่แหละ เริ่มเริ่มดูจิตดู ให้รู้เสียก่อนว่าจิตมันทำงานยังไงกายมันทำงานยังไง เพื่อที่จะเอาจิตไปสู่สู่จิตได้เป็นสภาวะอย่างนั้นนี่นี่คือ คือจำเป็นต้องมาฝึกแบบนี้เพราะให้ประสบการณ์กับจิตแล้วจิตมันจะเรียนรู้ด้วยเองด้วยตนเองด้วยตัวของมันเอง ทีนี้เวลาที่จะเข้าไปถึงจิตชนิดนั้นคือบรรลุธรรมคือบรรลุถึงสิ่งฝั่งจิตฝั่งที่ไม่ปรุงแต่งไม่ ไม่อะไรได้นั้น ไม่ได้ไปด้วยวิธีไหนไม่ได้ไปด้วยกรรมวิธีไม่ได้ไปด้วยการเดินแม้แต่ก้าวเดียว แต่มันไปด้วยจิตชนิดนั้นเข้าไปสัมผัสคลอเคลียอยู่กับสภาวะอย่างนั้นแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยออกมาปรุงแต่งคิดได้เฉพาะเวลามีการมีงานเวลาที่จะใช้ความคิดเท่านั้น เวลาที่จะใช้ความคิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่คิดด้วยจิตบริสุทธิ์นี้จึงเป็นความคิดที่คมคายไม่ใช่เขาไม่ปรุงแต่งปรุงแต่งอยู่แต่เขาจะปรุงแต่งอย่างคมคายปรุงแต่งท่ามกลางของ ของความว่างของความของความจิตชนิดของความเป็นจิตชนิดนั้น สิ่งที่เกิดงอกออกมาจากสิ่งดีๆย่อมเป็นสิ่งดีๆจิตความคิดที่งอกออกมาจากจิตที่เป็นพุทธะ ชนิดนั้นจึงเป็นความคิดที่บริสุทธิ์นี่นี่คือนี่คือ การที่เรามาเรียนกรรมฐานอย่างนี้ โยมมีอะไรจะสนทนา